เก็บตะขบกันนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ
น้ำ
กินมะม่วงมาแล้วนี่ สาวน้อยนิสลีนดูนี่
นี่ไงนี่เก็บได้ป่ะเนี่ยพี่มันไม่แดง
ไม่เป็น
ไม่กินดู
เนี่ยเหรอ
นี่สาวโอ๊ยโทษ
อุ้ยเธอเหยียบเท้า
นี่สาวน้อยอันนี้
จิ้มจุ่มนี่มันจิ้มจุ่ม
สาวน้อยใส่หมวก
มันหวาน
มี
คลุม
นะเนี้ย
ไก่ให้หนูกินเลย
หวานดิ
จิ้มจุ่มเจ๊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 มันเล่นเจ๊เจ๊จิ้มจุ่ม
หวานอร่อย นี่เดี๋ยวให้ดูตะขบใกล้ๆ นี่มาดู
นี่เจอกับลูกเมีย
นี่นะครับตะขบดูใกล้ๆ
นี่ที่สุดตัวเนี้ย
ทานนะลูก
แบ็ค
แบ็ค
เดี๋ยวกำลังจะเก็บนะครับ
แบ็คแกเหม็นมากเลยแบ็ค
หวานมากเขาบอก
แบ็คตัวดำเหมื้อนจุเมียเหมือนตัวเนี้ย
โอ รัก
แบ็คมีหงอกแล้วว่ะเธอถอนหงอกให้แบ็คเลย
แม็กมีงอกอะ
เดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ไปนอนไหนมาเพิ่งเห็น
นี่ ลูกมันว่าลูกแดงๆโชว์หน่อย
นี่ก็
หูมันช้า
อืม
ลูกแดง
สู้สู้
อืม
สู้
มันแดงมากเลยเนี่ย
อืม
มันใจนี่นิสลีนดูดิ
โอ้ย
จะเล่น แบ็คให้มัน คอยเลย
ไหน
บางคนน่ะกินเปลือกไปเลยนะครับ
ผมมันฟู
ครับ
แต่ไม่ชอบกินเปลือก
อ้าวกินเปลือกไม่ได้เหรอกินไปแล้ว
กินได้
ไอ้แบ็คนี่คือแกล้งนิสลีนจังเลย
หวานมาก เดี๋ยวให้ดูลูก
มันจะเล่น
เดี๋ยวนี้ไม่รู้เห็นชัดป่าวะลูกมันแดงๆลูกแดงไม่รู้ต้องแงะ
เดี๋ยวมอง
จับไม่ได้มันเหม็น
นี่ลูกมัน
เหม็น
เหม็นตัวเดียว
นะ
ไม่เหม็นโดนจิ้มจุ่มนะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆพามาดูกระท้อนนะครับ
ขอ
อ้าวแล้วหมวกให้นิสลีนใส่แล้วหมวกไปไหนอะ
นี่กระท้อนเห็นไหม
ฝนมันตกนะ
โอ้ยโซ่ตดเหม็นนะ <laughs> นี่กระท้อนเต็มเลยเนี่ยข้างบนแต่มองไม่เห็น ลูกมัน โอ้ยเหม็นตดอ่ะ <laughs> เหม็นมาก นี่ ให้ดูกระท้อน
เห็นกระท้อนยัง
นี่ ข้างบนนี่กระท้อนทั้งนั้นเลยที่ห่อไว้ นี่ กระท้อนเต็มเลย นะกระท้อน ลูกใหญ่ๆ
อันนี้มันคือกระท้อนเขาห่อกระท้อนไว้
เมลีชอบกินกระท้อนไหม ชอบไหม ตะขบนะครับ
เย็นจุ่ม
อร่อยเวอร์
นี่ ปากกาเลยเล่น
จิ้มจุ่มกับจุเนียนี่
นั่นน่ะร้องอยู่นั่น
ต่อยกัน
ครับ ตอนนั้นพี่โชว์หัวนมโชว์มาหน่อย
อืม
เห็นนะ หัวนมแดงมากเขาบอก
ไปเอาสารประหลอดมาทา
บ้า เฮ้มาแล้ว อุ้ยพ่อเดี๋ยวไปเก็บมะนาวต่อ นอนเยอะมาก